ข่าวนี้นี่นะคะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เพราะว่าหนุ่มสนยุกต์บอกว่าตัวเองโสดแต่มีสาวคนนึงค่ะเขายืนยันนะคะว่ากำลังดูใจสนยุกต์อยู่ค่ะ
นักแสดงสาวกระติ๊บชวันกรบอกปัดภาพหลุดควงหนุ่มไมค์พิรัชต์เดินห้างแบบขำๆว่าไม่น่าจะเป็นตนเอง เพราะส่วนตัวแล้วไม่เคยรู้จักกับฝ่ายชาย แถมยังเปิดปากยอมรับว่าหนุ่มตัวจริงที่กำลังศึกษาดูใจกันอยู่ในขณะนี้ คือหนุ่มสนยุกต์ส่งไพศาลที่เคยควงกันไปดูคอนเสิร์ตเลดี้กาก้าต่างหากค่ะ
สนใช่ไหมที่ตอนนั้นเคยไปคอนเสิร์ตด้วยกันอะไรอย่างนี้
เออกับสนยังไงคะ
น่า
ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ไม่รู้อ่ะเล่าก็ได้จริงๆอ่ะไปเจอกันที่ญี่ปุ่น คือติ๊บไปทำงานที่ญี่ปุ่นแล้วไปเจอเขาที่นู่น แล้วตอนนี้ก็คือเหมือนก็ ต่างคนก็ต่างทำอะไร คือติ๊บไม่รู้จะพูดยังไง เราก็เป็นผู้หญิงอ่ะ เราไม่รู้ว่าเขาแบบ มาหยอดแล้วก็ไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่รู้จะตอบยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม้งานนี้คงต้องจับตาดูให้ดีซะแล้วว่าหนุ่มสนจะออกมาต่อความรักสลักความ love ไว้ในหัวใจของสาวกระติ๊บจริง ตามที่ฝ่ายหญิงพูดไว้หรือเปล่านะคะ